ที่ศาลาหมู่บ้านช่างหม้อตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายสมบูรณ์เจิมจันทร์หรือรู้จักในชื่อช่างจิ้มเพชรบุรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีซึ่งมาตั้งถิ่นฐานรับทำสาวให้เรือแข่งที่หมู่บ้านบ้านช่างหม้อตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีก็มาจากเรือแต่ละลำชาวเรือถือว่ามีแม่ย่านางประจำเรือเมื่อนำเรือเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมเสริมเติมแต่งปะผุร่องรอยจึงเหมือนกับการทำให้กลับมาเป็นสาวขึ้นใหม่ของเรือโดยขั้นตอนการทำต้องดูสภาพของเรือที่เจ้าของนำมาให้ปรับปรุงเพราะบางลำผุกร่อนมากบางลำผุกร่อนน้อยตามลักษณะการเก็บรักษาของเนื้อไม้ที่ใช้ต่อเรือส่วนใหญ่จะเป็นไม้เนื้อแข็งถ้าเป็นไม้ตะเคียนก็ยิ่งดีสำหรับปัญหาของเรือที่เจ้าของนำมาทำสาวใหม่ส่วนใหญ่คือสภาพเนื้อไม้แห้งแตกจากแสงแดดถูกแมลงศัตรูกัดกินเนื้อไม้ระหว่างนำขึ้นมาเก็บไว้บนบกเป็นเวลานานช่างก็มีหน้าที่ต้องฟื้นฟูสภาพกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งเรือที่เจ้าของนำมาให้ช่างจิ้มช่วยทำสาวให้เป็นเรือแข่งทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ตั้งแต่ขนาด สามสิบ ฝีพายไปจนถึง ห้าสิบห้า ฝีพายราคาก็เริ่มที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทตามแต่ละสภาพความชำรุดเสียหายที่ต้องใช้วัสดุมาปรับปรุงตกแต่งมากน้อยแตกต่างกันไปและเรือทั้งหมดที่รับทำก็เป็นเรือไม้เท่านั้นช่างจิ้มเพชรบุรีเล่าว่ารับจ้างทำสาวเรือมานานกว่า สิบ ปีมีเรือผ่านการทำสาวเรือจากฝีมือช่างจิ้มไปแล้วหลายสิบลำก่อนที่จะออกมาเดินสายรับจ้างทำสาวเรือในภาคอีสานเดิมเป็นลูกมือของช่างออสหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐมซึ่งเป็นครูสอนการทำสาวเรือและเหตุที่ได้มาเป็นช่างรับทำสาวเรือก็มาจากความชอบเรือแข่งเป็นชีวิตจิตใจมีความสุขที่ได้อยู่กับเรือจึงได้หันมายึดอาชีพนี้ซึ่งช่วงนี้ก็ทำสาวเรือให้กับเรือแข่งในจังหวัดภาคอีสานตอนล่างไว้หลายลำเพราะเมื่อเรือไม่ได้ถูกนำลงน้ำใช้แข่งติดต่อกันหลายปีเพราะเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ลำเรือได้รับความเสียหายจำนวนมากจึงขึ้นมาปักหลักรับทำสาวเรือถึงพื้นที่เจ้าของเรือจะได้สะดวกในการนำเรือมาให้ปรับปรุงโดยไม่ต้องเดินทางไกลมากระยะเวลาทำต่อลำประมาณหนึ่งเดือนตามสภาพของเรือที่เสียหายแต่ถ้าช่างออสมีงานล้นมือก็ต้องลงไปช่วยด้วยสำหรับเจ้าของเรือที่สนใจส่งเรือมาให้ช่างจิ้มทำสาวเรือให้ใหม่สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด ห้า เก้า ห้า หก เก้า
เราก็ต้องนำมาตัวเรือจากที่ว่าทรุดโทรมมาเปลี่ยนแปลง เอามาทำใหม่ คือแล้วแต่เจ้าของจะเอาสภาพเรือมายังไงเราก็ต้องทำไปตามนั้น แล้วก็มาแต่งแต่งเติมเอาด้วยความคิดของเราเอง ว่าเราจะทำยังไง ดูยังไงว่าให้มันผ่านวิ่ง ให้มันได้ระดับที่เราต้องการ ตรงไหนมันปูดมันบวมก็เราก็ต้องมีการผ่าบ้าง ไม้เสียก็ต้องเปลี่ยนไม้อะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะทำไปตามที่เราความคิดของเราเอง ถ้าเรือไม่ผุมาก ไม่ผุไม่พังมากก็ไปได้ แต่อย่างอย่างน้อยมันก็อยู่มีประมาณเดือนหนึ่ง อยู่ที่ว่าเรือเล็กเรือใหญ่
ครับ
ถ้าเรือใหญ่ไม่จะกินเวลาเราหน่อย
ครับ
ถ้าเรือเรือสามสิบนี่มันก็อยู่ประมาณ ก็ก็ระยะเวลาก็อยู่ประมาณเดือนเรือเล็กเรือใหญ่
ครับ
แล้วแต่ว่าถ้าความเราทำไว เรือผลงานออกมาไม่ดีมันเจ้าของเขาก็ไม่มาติดต่อเราต่อไป
ครับ
ก็ดูว่าไม้มันมากไม้มันจะต้องใช้ไม้ยังไง
ครับ
เบอร์ของผมก็ ศูนย์เก้าห้า แปดแปดห้า เก้าห้าหกเก้า คือเราชอบด้วย
อืมครับ
ความชอบของเราก็เรื่องเรือ เรื่องเรือเรือแข่ง
ครับ
พอแข่งเรือแล้วเราเออ เราก็เตะติดตามอยู่เรื่อยว่าเออควรจะทำยังไงอะไรยังไง
ครับ
แล้วพอดีก็เขาก็แนะนำมาให้มาอยู่อู่ช่างออส
ครับ
ช่างออสหนองแดงก็มาอยู่กับแกอยู่ประมาณ แปดปี แต่ก็เราไม่เราก็ลงไปหาแกเรื่อย แล้วก็ ช่วยแกบ้างอะไร ไปช่วยทำให้แก ไปช่วยแกทำเรือเรือเยอะๆก็เราก็ไปช่วยแก แกก็ติด เราก็อยู่กับตรงนั้นน่ะ คือไม่ได้ทิ้งแก เราเราก็ถ้าแกเรือล้นมือเราก็ลงไปช่วย
ครับ